เลาะอยู่ไป
ให้มาตัดอ้อยให้2แม่ลูกนะคะ
ให้โตโต้ด้วย
ไม่โตโต้คะแนนไปแล้ว
โอ้ย
มันโอ้โหขายให้เรายังไม่ให้โตโต้ด้วยวะสัน
ผมเป็นขายผมเป็นอ้อยข่อย ผมกดราคาให้ได้นี่
ไอ้
จริงๆเขาเอา1,100แต่ผมใช้เส้นใจผมไงเขาวาจาเขาไม่นั่นนะ <laughs> ไอ้นี่ เอาไว้ที่เรียกไว้นั่นเขาชื่อดอก ไว้นั่นได้นั่นได้ที่เรียกไว้ไม่ให้นะ
เรื่องกับไปกินพร้อมกันที่เก่าตัวโตโต
งอฉันคืออยู่
เงิน
บอกฉันคืออยู่กินได้ไหมไม่เลย
กันนะ กันนะกูจ้าเหรอวะเนี่ยไอ้กระตัวมันตัดเลย
คืออยู่ใช่ โอ้
สุดยอดเลยเนาะแม่ๆเนาะ
ว่าจะกินเลยยับเลย ทำไมตัดเลย
เออ
ไว้ซื้อก้อนสร้างไว้นั่นเอง จ่ายเขาไปจ่ายมัดจำเขาไป300
ตัดอ้อยเตรียมตัวพรุ่งนี้ รอขายอ้อยมัด เขาขายอ้อยมัดด้วยนะแล้วก็จะมีผลไม้ด้วย
พูดมาก็ได้หรอก
อะไร
แบบขึ้นเลย
ฮะ
ก็เป็น
ไม้เอาไปมัดบ้านนะ
ตัดอุดุ้งกับบ้าน ตัดมัดตัดแตกอุดุ้งตัดไม่ได้ว่าสัตว์กูแน่สัตว์กู มันนั่นก็เอาเขาขายเนาะ เขาขายหมูช้าง เขาต้องมัดยังเป็นใจปลาแหละเนาะว่าไปลงมันต้องไปถ่ายที่เวลาไปล่าง อันนี้เขาไปมัดในห้อง
อ้อยสวยๆ ผมมีดอย่างคมมีดตาชาตีอย่างคม
ถ้ามันรุ่นนั้นหมดของก็ รุ่นของจะตัดจริง รุ่นนี้หมดแล้ว เราคนต้องไป แต่ว่าเกินความสามารถ
ตาชาตีนี่มืออาชีพในการตัดอ้อยนะ พนักงานตัดอ้อยโรงน้ำตาลเก่าอะเนี่ย <laughs>
<laughs> กินมาว่า
เอาพนักงานตัดอ้อยโรงน้ำตาลจริงตัวเนาะตาชาตีเนาะ
ปวดหัว ตัดอ้อยจะปวดหัวไปยังปวด
เอ อเมื่อก่อนนี่บุกเบิกมาหมดแล้วเนาะ
นี่มา2 ปีแล้ว
ประสบการณ์การตัดอ้อยมากกว่า2 ปีนะมากกว่า2 ปีนะ
พ่วงแล้วรถพ่วงหายแล้ว
มีนอน
ตัดจนรถพ่วงหายน่ะ
สร้างขึ้นให้ มีนอนสร้างขึ้นให้
ว่าไป ประสบการณ์ สูงนะนี่ ดูจากการสางอ้อยนี่รู้เลย
ตัดหลายได้หลายเนาะ อ้อยก็ว่าตัดหลายได้หลายเขาไม่ได้นั่นนะ ไม่ได้ตัดได้หลายมันก็ได้หลายบาท นี่ชัดดี อายะไปนะที ว่าตัดหลายได้หลายเขาว่าตัดไปเฮ็ดได้หลายมันก็ได้
เดียวคักเลย
อ้าว
ฟันแห้งเขาแห้งฟันปล่อยเขาคอยได้ชาตีมีดนี่
เออ
บ่มัน ใส่ส่งมันได้นะ
เออ ส่งมันได้เห็นไหมจากประสบการณ์ตรงนะนี่จากประสบการณ์ตรงผู้เชี่ยวชาญมากกว่า2
ชาติก็ว่า
ปีนะ
เอาเชื่อไปได้ไงบุญชาติ
เออ
เชื่อไปกี่เที่ยงเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญนะการตัดอ้อยเข้าโรงน้ำตาลนี่เห็นไหมเราได้ผู้เชี่ยวชาญในการตัดอ้อยมาเอง
เกือบตัดไปคนเดียวก็หมดแล้วนะชาติออกมาแป๊บเดียวหมดแล้วชาติท่านได้พ่อเห็นอย่างพ่อ ก็ว่าคนตัดคนเดียวก็หมดหว่าก็ว่าต้องจริงๆอ่ะมันตัดง่ายพูดเรื่องเลยมันตัดพูดเลย มีคมๆเลยโอ้ยตัดทั้งหมดแป๊บเดียว ลำบากก็ตอนแบกขึ้นรถเงิน
ไม้มันไม่ได้ตัดเยอะไม่ลำบากหรอก
ตัดคนเดียวนะ ยันเมื่อยแป๊บเดียว มันตัดมันเมื่อยเลยมี
แป๊บเดียว
ตัดง่ายอ้อยมันบ่แข็งนะมันพอดีนะ อ้อยมันกำลังกินมันมีกำลัง โอ้วันอาทิตย์ที่แล้วมันชานบินนะ มีชั่วโมงมาตัดไม่ลงเหรอเหนียว
สนับสนุนค่าเอ็มร้อยได้นะคะแม่
เอามาหนาเลย
น้ำมันบ่อย
เดี๋ยวหน้า200เอามานั่งเฝ้าอยู่
นี่อย่าเลยพรุ่งนี้จะไม่กินใช่ไหม
บัวเล่น
พรุ่งนี้จะไม่กินด้วยใช่ไหมเนาะ
บัวเล่นแล้ว แต่โอน ว่าจะไปเห็ด นั่นเอง ว่าจะให้ข้าเบี้ยว เจ้าของชวนเขาเราไปอยู่สักป๋องนึง
แบกขึ้นรถหนี
คนทั้งงานแล้ว
มันหนักกันนะแบ่งครึ่งเอา สวยๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ จุกจุก ได้รถหนึ่งพอดีเนี่ย
หมดพอดี เอาตะหน่ายมันนั่นบ่ตัดออกไป ใส่ แต่รถนึงมันกินมันก็โอเคเนาะมันแบบว่ามันบ่มีตัวไอ้นั่นแกงนี่นะ กินไปกินยังมืดนะ
ให้หมดหรอกินได้2 วันอยู่นะนี่
กินไปกินยังมืดนะมันก็คุ้ม
แต่ถ้าเกิดกินเกลี้ยงเนี่ยคุ้มแต่บ้านนี้กินอ้อยเกลี้ยงไม่ค่อยเหลือหรอก แสดงเสร็จแล้วก็มาตัดอ้อยต่อนะ ชีวิต คนเลี้ยงช้าง
มันบ่ได้สวยหรูดอกคือคน
ชีวิตคนเลี้ยงช้างอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะชีวิตประจำวัน
ตอนอยู่ในร้านแสดงนี่โอ้หรู
ทำงานเสร็จแล้วก็อันนี้หลังฉากหลังฉาก อันนี้หลังฉากหลังฉากหลังฉากก็ต้องมาทำงานก็ต้องมาตัดหญ้าตัดอ้อยนะคะให้กับช้าง
เดี๋ยวมาถ่ายรูปตอนตักขี่ช้างกินกันเนาะ <laughs> เอาไปแบบม่วงเจ๊กอัพนึงอ่ะเอาขึ้นรถเจ๊กอัพนึงอ่ะขี่ช้างนะ
เนี่ยเฒ่าแก่อ้อยเด้อเนี่ย
โอเคอ้อย
เออ มันมีแหลมเนาะ เราอยู่มีแหลม
แล้วอยู่บุรีรัมย์เนาะวันที
มีแหลมมันต้องอ้อยกูเลย
เดี๋ยวสิฮอดเวลาหายลูกน้องหมด
ปลาอ้อยเต็มมีแหลม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ วันนี้เราได้อ้อยไปฝากเด็กๆ2แม่ลูกแล้วก็โตโต้พรุ่งนี้ด้วยนะคะ นี่แม่หนูใหม่ท่านน้องนิชาจะไปนี่จะพาพี่ตาไปกรุงเทพนี่น้องนิชาต้องมาตัดอ้อยต้องมาเก็บขี้ช้างก่อนนะ เกือบเต็มรถแล้ว
ตกโดนเลย
โอ้มันหักเลยอ่ะ มันกรอบมากหักดังเปราะเลย
สงสัย ชาตรีนี่เคยขึ้น อ้อยอยู่แถวชลบุรีด้วยเนาะ
เขาบอกว่าแกเป็นอะไรนะ
ไปจังหวัดกาญได้บ่
ผู้เชี่ยวชาญ
แถวแรงยาวแรงยาว
เขาบอกว่าแกเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ถ้าไปตัดมาอ้อยวันนี้เขาจะว่ามาจากกัมพูชาดิ แน่นอน มือ80 บาทมือ80 บาท
อ้อยมันลายอยู่ มันแย่งกันตัดเลยเนาะ คนประสบการณ์ลายด้วยเนาะ
ข้าวเดียว โดยเฉพาะเขาจุดให้แล้วนั่งจัดง่ายครับ
ทางไฟก็
แต่มันอ้อยเขาเลยแถวนั้นอ้อยไร
นี่ใบนี้แล่นออกมาหายใจบ่ออก มันยาวแห้งนะ โอ้โหแล่นออกมาคือประทัดให้
อาจจะเคยตัดไปชมไป
ไอ้มาช่วงตัดอ้อย อ้อยอ้อยอ้อยจะอ้อยนะคะ
รูปเลิกไปเจ้าแห้วเลย
ยังเหลืออีกเยอะเลยหลายมัดเลยนะคะ ได้เยอะอยู่800คะแนนวันนี้
ไอ้เลย
จัดจุกๆ เพลินค่ะ
สะพานนอก
เพลินเลยเนาะแม่ค่ะ
ว่าให้เกิดเปิดได้
บ่
พับรอดไปด้วยดูตัดอ้อยไปด้วยเพลินเลย
มัวรั่วนะ รอนะมันแบกแต่ว่ามืดมันไม่ต้องแบกโลสูงเลย ร้านเขาล็อกไว้ตรงนี้
ไอ้เดินเลยไอ้บ่กลัวกระบะมันอยู่ดอกพัง
นั่นเลยเขาล็อกไว้น่ะ ไปขึ้นประตูเฮือนเนี่ย
เฮ็ดคือประตูเฮียนพัง
ไอ้ประตูเฮือนนะนายขึ้นไปตรงนี้ออกมาเนี่ยมันแบกเอาถึงไง พอขึ้นกับว่ามือทำก็ค่อยปิดเลย
นี่เก็บบนในห้องชาตีเราถอยเราถอยกี่เลย
ไม่ถึง ไม่ถึง
โอ้
บอกมัน
แล้วแต่
มันพอใจเห็นนะมันเห็นงานในน้ำไหนมองท่านผมก็ใส่มัวนั่นไม่ใช่ผู้สมอง
ย่านเมื่อยเนาะ
ไปหมดแล้วหมดเลย
เรื่องชาติคือเขาอยู่บอลต้องได้ใส่งานบ้าน
นี่เหลือตัวเด็ดตัวเดียวเอง
ตรงนี้นะอู้ไงบอก
โอ้ให้หาคนงานคนหาคนงานเยอะ
กันเขาอ่านเขาอะไรได้
หามึงเลยงาน
ไอ้ว่ากันว่าเนี่ยว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้อยู่